You know time crawls on when you're waiting for the song to start. So dance along to the beat of your heart. Hey, young blood, doesn't it feel like our time is running out? I'm gonna change you.
โอเคนะครับผมสำหรับใครที่สนใจปกคลิปหรือว่าปก channel หรือว่าโปรไฟล์ YouTube นะครับ สามารถติดต่อได้ทางใต้คลิปเลยนะครับ เฟซใต้คลิปนะครับ หรือว่าใต้คอมเมนต์นะครับผม เอาเลยครับสวัสดีครับวันนี้พบกับผมshotgunkayTH Channel นะครับผมวันนี้เราอยู่ในเกม Minecraft Pocket Edition ศูนย์จุดห้าจุดศูนย์ Alpha Build หนึ่งนะครับผม ในสำหรับคลิปนี้นะครับก็อยู่ในในที่เอ่อในรายการฮะนะครับฮะครั้งนี้ก็คือฮะซอมบี้โดนธนูแล้วไม่ตายนะครับนะวิธีทำให้ซอมบี้โดนธนูแล้วไม่ตายนะครับ เป็นยังไงครับ ไปดูกันเลยครับ คือประโยชน์ของวิธีนี้คืออะไรนะครับ เพราะว่ายิงแล้วซอมบี้ไม่ตายแล้วยิงไปทำเพี้ยอะไรนะครับ นะอ่านี่ไงครับเนี่ย Arrow for humming นะครับ เป็นลูกศรเอ่ออาบอืมคล้ายๆแบบเป็นเป็นยาทำลายนะเป็นยาทำลายนะไม่เชื่อมาดูครับแป๊บหนึ่งครับอืมดูนะครับ อันนี้อันเดียวนะครับโยนใส่ตัวเองครับปึ๊บปึ๊บโอ้โหพลังทำลายโคตรสูงนะครับผมเดี๋ยวรอเลื่อนรีเจนแป๊บหนึ่งครับ โอเคนะเรามาดูในส่วนของอ่าธนูอายาพิกันเลยนะครับ มันจะเป็นยังไงครับปึ๊บปึ๊บก็ปกตินะ ผมว่าก็ปกติปึ๊บเราก็ตายปกตินะครับดูเดี๋ยวไปยิงสัตว์กันดูครับ อ่าผมเจอเอ่อผมเจอวัวอยู่ฝั่งนู้นนะครับดูครับอุ้ยฟุบหนึ่งดอกปึ๊บปึ๊บสองดอกตายครับโอเคมันก็พลังทำลายล้างสูงนะครับเรามาดูในส่วนของซอมบี้กันเลยครับโอเคนะท่านผู้ชมนะครับประโยชน์ของวิธีนี้ก็คือครับเราสามารถใช้เป็นการฝึกซ้อมการยิงธนูของเราได้นะครับยิงกับซอมบี้นี่แหละครับยิงสวนไปสวนมาไม่ให้ซอมบี้มันตายแล้วเราจะเสกใหม่เรื่อยๆนะครับนะก็เป็นวิธีหนึ่งที่ลดเวลานะครับคือเราไม่ต้องมาเสกใหม่นะเพราะว่าถ้าเรายิงมันปุ๊บยิงมันโดนหลายๆครั้งมันก็ตายใช่ไหมครับแต่ครั้งนี้ยิงยิงเป็นร้อยเป็นพันครั้งก็ไม่ตายนะครับดูครับอุ้ยโอ้โหนั่นไงครับมันยิงสวนแล้วครับปุ๊บเฮ้ย อึบ เฮ้ยจะอึบเห็นไหมไม่ตายครับปึ๊บ ปึ๊บ ฟุบ ไม่ตายครับ เอาคานนี้ครับ นี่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 ฝึกยิงธนูไปเลย เฮ้ยจะ อึบ อึบ เป็นไงครับมันไม่ตายนะครับผม นี่เป็นวิธีที่ ยอดเยี่ยมอะไรขนาดนี้ครับแต่ว่าถ้าแต่ว่าถ้ายิงเสร็จสัตว์มันก็ตายปกติครับยิงเสร็จตัวเองก็ตายปกติครับ นี่ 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 ยิงไม่ได้ยี่สิบลูกเลยเนี่ยมันยังไม่ตายนะครับเพราะว่ามัน ไม่รู้เสียว่ามันเกิดหาเหวอะไรไม่รู้ครับ ยิงเท่าไหร่ก็ไม่ตายนะครับคือเป็นวิธีที่ ถือว่ายอดเยี่ยมระดับหนึ่งครับ ดูไปใกล้มันฟุบ เฮ้ย จุบ หลบไปดิจิตอล อึด เออ โอเคนะผมใกล้ตายแล้วครับเดี๋ยวไปหนึ่งไปหนึ่งหลบแป๊บ ยิงต้านมันไว้ อึ อือตายเลย โอเคนั่นแหละครับประโยชน์ของมันนะครับก็คือเป็นเป้าเป็นเป้าธนูให้เรานะครับนะประมาณนั้นแหละ ก็เอาไปใช้กันได้นะวิธีนี้ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับอย่าลืมกด Like กด share และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมคิดไอเดียใหม่มาแล้วก็ตามคลิปขึ้นมาอีกนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ